สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำขนมโคกะทิค่ะ อันดับแรกเราก็ขูดมะพร้าวทึนทึกให้เป็นเส้นก่อนนะคะ น้ำตาลอย่างดี 500 กรัม น้ำสะอาด ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ช้อน 3 ช้อนค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่มะพร้าวทึนทึกที่เราขูดเส้นค่ะ ใส่ลงไปเลย 500 กรัม การทำไส้ขนมแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ มะพร้าวเท่าไหร่ก็ใส่น้ำตาลเท่านั้นค่ะ ผัดจนแห้งนะคะ ถ้าใครชอบหวานให้ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ จะใส่เป็นมะพร้าว 500 น้ำตาล 6 ขีดก็ได้ ถ้าคนที่ชอบหวานมากๆนะคะ ผัดจนแห้ง แห้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แล้วเรามาดูตัวแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว 250 แป้งข้าวเหนียวดำ 2 ช้อนนะคะ ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่นี่ก็สีเข้มแล้ว แล้วแต่ชอบค่ะ ขั้นตอนนวดแป้งก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เราก็จะคนแล้วก็นวด มาดูตอนนวดเสร็จเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาดูขั้นตอนการห่อไส้ขนมนะคะ เนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วก็บี้ๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่ห่อแบบนี้ แล้วก็หมุนง่ายค่ะ ขนมนี้ง่าย หยิบขึ้นมาแบบนี้เลย บี้บี้บี้แบบนี้ แล้วเอาไส้ใส่ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากเลยขนมนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาต้มนะคะ ในน้ำเดือด ใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาทีได้ค่ะ เมื่อลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็คนบ้างค่ะ เพื่อให้สุกทั่วถึงนะคะ ใช้เวลาต้มเดือดประมาณ 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักมาใส่ในน้ำเย็นจัดเพื่อหยุดการสุกนะคะ มาทำน้ำกะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กะทิ 250 ml เรายังไม่ใส่หมดนะคะ เราจะคนแป้งข้าวเจ้าให้ละลายดีก่อนค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็เติมกะทิที่เหลือนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าอีก 100 กรัม ล้างในขวดใส่เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ เราก็จะนำมาตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดือดแบบนี้เลย แล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ นำตัวขนมมาใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ราดด้วยกะทิที่เราทำ เนี่ยค่ะ ราดลงไปเลย ให้แค่พอท่วมๆขนมพอค่ะ แล้วก็โรยด้วยงาคั่วของเรา เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ